สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้มาแล้วค่ะ มื้อนี้ตี 5 เด้ค่ะ พี่นี่ตื่นมาตี 4 มื้อนี้ไม่ออกกำลังกายพักผ่อนพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะ จ้า มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวไว้แต่เช้า เพราะว่า 2 โมงครึ่งพี่นี่สิไปประชุมค่ะพี่น้องค่ะ ประชุมหมู่บ้านค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวมันไก่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่สิเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ ทำน้ำจิ้มค่ะ นี่น้ำจิ้มครกหินนะคะ พี่นี่ก็สิใส่กระเทียม กระเทียม พริกกี่เม็ด พริกใส่จัก 2 เม็ดซะก่อนเนาะ เพราะว่าแฟนพี่นี่บ่กินเผ็ด ตะไคร้ ขิง ขิงค่ะ ขิง 2 กำ พี่นี่มักขิงหลายๆ ตำได้เลย
Hello.
Hello. How are you?
Good.
In the morning 5 o'clock นะที่รัก
ครับผม
สวัสดีครับผม สามีพี่นี่ตื่นขึ้นมา ได้ที่แล้ว น้ำปลา น้ำปลาอย่าใส่เยอะ เพราะว่ามันจะมีไอ้นี่อยู่ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่สองช็อต ช็อต ช็อต น้ำตาล น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ บุญเด้ ที่นี่มักหวานๆ เด้ 1 ช้อนโต๊ะกว่าๆ พุ้นเด้ จั่งสิคือ จั่งสิออกมารสชาติที่เจ้าของมัก แล้วก็ มะนาว มะนาวสองชิ้น เอาแบบเปรี้ยวๆ สะใจเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึง แต่ว่าน้ำตาลบ่ทันพอพี่น้องค่ะ นี่แหละสไตล์ของพี่นีนะคะ น้ำต้มสุกนิดหน่อย จ้า น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของพี่นีก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็มาต่อกับการผัดข้าวมันไก่ให้ FC ของพี่นีได้เห็นนะคะ เพราะว่าพี่นีไม่เคยทำให้เห็นเลยค่ะ แล้วจะมีกระเทียม แล้วก็ขิง แล้วก็หอมสับค่ะ สไตล์ไผสไตล์มันเด้ พี่นีบ่เอาตามสูตรเด้จ้ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ถ้าหอมแล้วเฮาก็เอาข้าวลง พี่นีใส่ข้าวถ้วยหนึ่ง จะเอาไว้จะกินยามมื้อแลงนำค่ะพี่น้อง สูตรใครสูตรมันเด้อค่ะ น้ำต้มไก่ จะเอาน้ำต้มไก่ใส่ด้วยเนาะ นี่หอมแล้วค่ะ ข้าวพี่นีใส่ถ้วยหนึ่งเด้อค่ะ ล้างแล้ว ข้าวใหม่จะเป็นยังไง ข้าวใหม่ หอมเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เอาข้าวลง ทีนี้ก็จะเอาข้าวมันลง น้ำต้มไก่ลงเด้อ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำต้มไก่ต้มพอดีพอดี ไม่ต้องใส่เค็มมาก ทำใส่กระทะเรียบร้อย แล้วข้าวก็จะสุกอยู่นี่ อร่อยอร่อยด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ พี่นีเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าสูตรแท้ๆ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดพี่นีก็บ่รู้ ทีนี้เราก็เอา มีแครอท มีฟัก มีหัวไชเท้า พี่นีก็สิใส่หม้อเลยค่ะ เฮ็ดเป็นผักไปพร้อมเลย จะไม่ได้ทำผักหลายครั้งค่ะ แล้วพี่นีก็ปิดหม้อเลย ต้มไก่ หม้อต้มไก่พี่นีก็สิมีเกลือ รากผักชี แล้วก็คนอร์ก้อนหนึ่ง แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึง เกลือแค่นั้นพอค่ะ ต้มไก่เนาะ บ่ใส่น้ำหลายดอกจ้า เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเป็นข้าวใหม่ เดี๋ยวมันจะเละ เสร็จสรรพแล้วเฮาก็ปิดหม้อเนาะ ปิดหม้อแล้วเรียบร้อย เฮาก็ได้เลย ข้าวมันไก่ของพี่นีจ้ะ กินฮอดยามมื้อแลงพุ้นเด้สามี อุ้ย ออกมาพอดีเลยจ้ะ พอดีพอดี พี่นีบ่เอาน้ำมันนั่น บ่เอาน้ำมันไก่อั่นผัดกระเทียมเด้ตอนแรก เอาน้ำมันธรรมดานี่แหละ เพราะว่าน้ำมันอยู่ข้างในก็เยอะแล้ว น่ะ เห็นบ่คะ น่ากินบ่คะ พอดีพอดีสีสัน ไม่ต้องปรุงรส เพราะว่าน้ำนี่แซ่บแล้ว น้ำไอ้ต้มไก่แซ่บแล้วค่ะ นี่เป็นออกมาจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ค่ะ พี่นีก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ สปัจจุนคือไม้คนข้าวนั่นล่ะจ้ะ ค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปกินนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ